ตัวนั้นออกหน่วยนะครับ ต้นนี้ก็เพิ่งใหญ่นะครับ ต้นนี้ก็เพิ่งกำลังออกปีนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็ยังน้อยนะครับ เพราะว่าที่ผมปลูกแบบนี้นะครับ คือมันจะสามารถได้กินไปเรื่อยๆนะครับ คือเฮาบ่ได้ปลูกขายนะครับ คือจะสามารถเก็บทีเดียวนะครับ นี่เฮาปลูกไปกินนะครับ มันก็ได้กินเรื่อยๆนะครับ เฮาตัดเครือตัวหนึ่งเดียวตัวหนึ่งก็ออกมานะครับ ได้กินมีตลอดนะครับ ทุกฤดูนะครับเด้อ สวัสดีครับ พบกับ Maxคนรักเกษตรนะครับเด้อ วันนี้ครับสิพามาชมสวนเกษตรผสมผสานนะครับ หลังจากที่ฝนตกนะครับ เพราะว่ามีฝนตกบางมื้อสองมื้อนี่นะครับ แต่ว่ากะตกบ่แฮงปานใดนะครับเด้อ นะครับ กะเบิ่งนะครับ ความชุ่มชื้นนะครับ เฮ็ดให้ต้นไม้นะครับ เขียวนะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ เลยพาพี่น้องนะครับ มารับชมนะครับ ว่าต้นไม้ที่ปลูกไว้นะครับ ได้ผลส่ำใดแล้วนะครับ อันนี้เป็นต้นสีดานะครับเด้อ ครับ นี่ครับ หน่วยกำลังใหญ่นะครับ ปลูกไว้ก็อายุยังบ่ถึงปีนะครับเด้อ ใกล้จะถึงปีแล้วนะครับ ก็ถือว่าให้ผลผลิตแล้วนะครับ อันนี้เป็นกล้วยไข่นะครับ ปลูกได้เดือนกว่าเองนะครับ นี่ครับ กำลังเขียวงามเลยครับ นี่ครับ กล้วยหอมทองนะครับเด้อ หอมทองเฮานะครับ ก็มีบางท่านนะครับ ปลูกสลับกันไปนะครับเด้อ อันนี้ก็เป็นสับปะรดนะครับ หรือว่าบักนัดพันธุ์ปัตตาเวียนะครับเด้อ นี่ครับ ปัตตาเวีย อันนี้เป็นกล้วยหอมไต้หวันนะครับ ผมสั่งซื้อเข้ามานะครับ ต้นน้อยๆครับ ผมซื้อมาต้นละ 300 กว่าบาทนะครับ 350 นะครับ ผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ได้มาทดลองปลูกเบิ่งนะครับเด้อ นี่ก็ตอนนี้ก็ได้เข้าสู่เดือนที่ 2 แล้วครับ กำลังสวยงามนะครับ อันนี้เป็นกล้วยหอมทองเฮานะครับ นี่กล้วยหอมนะครับ สังเกตนะครับว่าผมจะตัดปีนะครับ นี่ครับ ตัดกลางๆนะครับเด้อ ทดลองเบิ่งนะครับ เพราะว่ามัน เขาว่ามันจะเฮ็ดให้หน่วยกล้วยนะครับ มันหน่วยใหญ่ ผมก็เลยทดลองเบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับ ตัด เฮ็ดทดลองเบิ่งนะครับ ว่ามันสิหน่วยใหญ่จริงบ่เด้อครับเด้อ นี่ครับ แต่ว่าข้อเสียมันก็มีนะครับ มันจะเฮ็ดให้กล้วยนะครับ นานใหญ่นะครับ ใช้เวลาโดนนะครับ ปกติ 2 เดือนก็สามารถตัดหวีได้แล้วนะครับ ตัดหวีตัดเครือได้นะครับ แต่ว่าถ้าเฮาตัดปีแบบนี้นะครับ มันก็จะยืดเวลาออกไปนะครับ เป็น 3 เดือนนะครับ แต่ มันจะเฮ็ดให้หน่วยใหญ่จริงหรือบ่นะครับ เดี๋ยวผมจะ เฮ็ดทดลองเบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับ เดี๋ยวค่อยมารับชมเบิ่งอีกนะครับ ว่ามันจริงหรือหลอกนะครับ กล้วยหอมทองนะครับเด้อนี่ครับ หอมทอง นะครับเต็มไปด้วยต้นไม้ครับ นี่เป็นต้นดินจีนะครับเด้อปลูกสลับกันครับ นี่ครับต้นหอมทอง นี่ครับที่ผมตัดปีนะครับ ตัดปีออกให้แบบเมื่อกี้นี่นะครับนี่ครับ สังเกตเด้อครับเด้อนี่ครับหน่วยของมัน หน่วยที่ได้นะครับ นี่ครับเบิ่งมือผมนะครับ หน่วยใหญ่นะครับเด้อนี่ครับ มีอยู่4หวีนะครับ นี่ครับ หอมทอง แต่ว่าก็หน่วยใหญ่นะครับหน่วยใหญ่นะครับ ใหญ่นะครับ นี่สับปะรดนะครับบักนัด ปลูกแซมนะครับ นี่ก็กำลังออกดอกมาเรื่อยๆนะครับออกดอกออกหน่วยนะครับนี่ครับ สีแดงๆเลยนะครับเด้อนี่ครับ แต่มีหน่วยนำนะครับนี่ครับ นี่ก็กำลังออกมา อันนี้ก็เป็นหน่วยเดียวนะครับผมเอาเฟืองปลูกไว้ครับ ครับโอ้ หน่วยกำลังใหญ่นะครับ นี่ก็มีนะครับ ครับกำลังออกก็มีนะครับ ต้นน้อยๆนะครับก็เป็นหน่วยครับเบิ่งครับพี่น้อง ออกเองนะครับนี่ ต้นน้อยๆหนึ่งแต่ว่ามีหน่วยนะครับโอ้เขียวครับขนาดได้ครับพี่น้อง ต้นบางนัดยังเขียวเลยครับนี่ครับ ต้นน้อยๆนึงครับ มีหน่วยนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ปัตตะเวียนะครับ นี่ก็บักมี บัก ขนุน หรือว่าบักหมี่นะครับ ปลูกได้อายุ2 ปีแล้วครับเด้อนี่ครับเบิ่งหน่วยครับ ตอนสอนนะครับเด้อ หน่วย จนได้นอนขี้ดินนะครับ นี่ครับหอยต้นอยู่ก็มีครับนะ2 ปีนะครับเป็นหน่วยแล้วนะครับ มีเป็นสิบหน่วยนะครับ กำลังออกมาก็มี ครับ ปลูกแซมกันไปนะครับนี่ครับ พาชมเบิง อันนี้ก็เป็นกล้วยหอม ทองคือกันนะครับเฮ็ดคือกันครับนี่ครับ ตอนนี้เพิ่งตัดไว้นะครับ อันนี้ผมจะทดลอง เบิ่งนะครับเขียนวันที่ ว่าผม ตัดปีนะครับ ตัดปีเมื่อไรนะครับผมก็ได้เขียนไว้นะครับว่ามันจะใส่เวลา นานส่ำใดนะครับถึงจะสามารถตัดเครือ ได้นะครับ นี่ก็เดิมวันที่11 มกราคมนะครับเด้อ ที่ผมตัดปีไปนะครับปกติถ้า เราตัดปีทิมธรรมดามันจะอายุ2 เดือนนะครับก็คือสามารถ ตัดเครือได้แล้วนะครับ อันนี้ผมตัดแบบ บริตัดจำนะครับเด้อ ก็เลยอยากรู้นะครับว่ามันใช้เวลาโดนส่ำใดนะครับ นี่ก็เป็นกล้วย น้ำว้านะครับเด้อนี่ครับ ปลูกแซมกันไว้ครับอันนี้เป็นต้น ลองกองนะครับถืกฝนนะครับ กำลังออกยอดสวยงามเลยนะครับ นี่สับปะรดนะครับกำลังออกลูกเต็มเลยครับ ปลูกแซมกันไว้นะครับเด้อ นี่ครับ นี่ก็เป็นมังคุดนะครับเด้อ มังคุดตามด้วยกล้วยไข่นะครับ ปลูกสลับกันเลยนะครับอยากอิหยังก็ปลูกโลดครับ นี่ผมก็ปลูกไป อยากกินกล้วยหยังผมก็ปลูกไปนะครับสลับกันไปนะครับ อันนี้ครับข้อดีของการเฮ็ดเกษตรผสมผสานนะครับเด้อ เราจะสามารถ ได้กินได้หลายๆอย่างนะครับ เพราะว่าพืชแต่ละพืชมันออกผลผลิตบ่พร้อมกันนะครับเด้อ คือช่วงนี้ครับบักนัดกำลังออกนะครับเห็นบ่ เราก็ได้กินบักนัดนะครับเด้อ บักมี่ก็ได้กินนะครับ สีดาก็ได้กิน นี่ครับเกษตรผสมผสานนะครับ แต่ว่าดีอยู่ครับที่กล้วย มันก็สามารถมีให้กิน ตลอดนะครับกล้วย สังเกตได้ครับเด้อครับกล้วยผมจะปลูก มีต้นน้อยต้นใหญ่นะครับ เห็นไหมครับต้นนั้นออกหน่วยนะครับต้นนี้ก็เพิ่ง ใหญ่นะครับ ต้นนี้ก็เพิ่งกำลังออกปีนะครับเด้อนี่ครับ ต้นนี้ก็ยังน้อยนะครับเพราะว่าที่ผมปลูกแบบนี้นะครับ คือมันจะสามารถได้กินไปเรื่อยๆนะครับ คือเราบ่ได้ปลูกขายนะครับคือ จะสามารถเก็บทีเดียวนะครับนี่เราปลูกไปกิน นะครับมันก็ได้กินเรื่อยๆนะครับเราตัดเครือ ตัวหนึ่งเดียวตัวหนึ่งก็ออกมานะครับได้กิน มีตลอดนะครับทุกฤดูนะครับเด้อนี่ครับอันนี้ก็เพิ่งปลูกไปนะครับ กล้วยหอมเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็มีทุเรียนนะครับเด้อ ปลูกสลับไว้แซมไว้นะครับ ทุเรียนนี่ก็อายุ ยังบ่ถึงปีนะครับเด้อ นี่ครับ ก็ทดลองปลูกไปนะครับ นี่ครับเกษตรผสมผสานนะครับเด้อ ส่วนคนใดนะครับสนใจนะครับเด้อ ก็ลองเอาไปเฮ็ดทดลองเบิ่งนะครับสวนเกษตรนะครับ ปลูกหลายๆอย่างนะครับเราจะได้มีกินหลายๆอย่างนะครับเด้อ มันมักแนวใดเราก็ปลูกกินโลดครับ อันนี้ครับ วันนี้ก็พามาอัปเดต ให้รับชมเรื่อยๆนะครับเด้อ นี่ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยครับเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะบ่พลาดกับคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้รับชมเรื่อยๆนะครับเด้อ ครับสับปะรดนะครับ บักนัดนะครับบ้านเฮา ครับกำลังออกหน่วยนะครับเด้อนี่ครับ นี่ก็กำลังออกคือกันครับเป็นดอกแดงๆอยู่ ออกมานำเรื่อยนะครับดีอยู่ครับที่มันออกพร้อมกันนะครับเราก็สามารถกินตัวนี้ก่อนก็สามารถกินตัวนี้ต่อเนื่องกันนะครับ กินไปเรื่อยๆนะครับเด้อนี่ครับ อันนี้ผมก็เพิ่งขุด ออกนะครับผมปลูกใหม่นะครับ เพราะผมเพิ่งตัดกินไปแล้วครับ เครือหนึ่ง ผมก็ขุดนะครับปลูกใหม่นะครับ นี่ครับ ผมก็เอากล้วยไข่มาปลูกแทนนะครับเพื่อสลับกัน แต่ก่อนมันเป็นกล้วยหอมนะครับ อันนี้หนอมันนะครับ ผมจะขุดออก ก็คือสามารถนำไปปลูกหรือว่าไปเพาะ ใส่ถุง ไปปลูกต่อไปหรือว่าไปขายได้นะครับ อันนี้กล้วยไข่ พันธุ์กำแพงเพชรนะครับเด้อ นี่ครับผมจะขุดแหมเลิกๆนะครับก็ปลูกมันจังชุ่มชื้นนะครับ ทนแรงได้ดีนะครับ อันนี้ผมนอผมตัดทิ้งนะครับ มันก็ซับๆให้มันบังแดดนะครับ เดี๋ยว สองสามมื้อมันก็แห้งนะครับก็เป็น ใบฝุ่นเป็นโตแล้วครับเด้อ อันนี้ก็เป็นบักท่านนะครับเด้อนี่ครับ นี่ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ นี่ครับเกษตรผสมผสานของ Maxคนรักเกษตรนะครับ พื้นที่บ่หลายครับประมาณงานหนึ่งนะครับนี่ครับ ก็จะค่อยขยายไปเรื่อยนะครับ เพราะว่าถ้ามี พันธุ์แล้วนะครับ มีกล้วยมีนอ เขาก็จะค่อยขยายไปเรื่อยๆนะครับ เขาก็บริซื้อเข้าหลาย เพื่อบักซีดาเสียเขาก็สามารถตอนกิ่ง ขยายออกไปเรื่อยนะครับเพราะเขามีพันธุ์แล้ว นี่ครับ ประหยัด ต้นทุนในการลงทุนนะครับ ถ้าเรามีแต่ซื้ออย่างเดียวนะครับ มันก็บ่ไหว นะครับเราก็ฝึกเฮ็ดไปนำนะครับ บางเทื่อเราก็ขายหน่วยบ่ได้เราก็ขายกิ่งไปนำสิครับ หัดเฮ็ดไปนำ เราก็ได้ขายหน่วยขายกิ่ง ก็ได้นะครับ หรือว่าขยายปลูก เพิ่ม ขยายพื้นที่ก็ได้คือกันนะครับ ค่อยๆเฮ็ดทดลองเบิ่งนะครับ